นี่เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นพิเศษนะครับ รอรอพอสวนะครับ นี่ ส่งกันดูนะครับ มิวสิกนะครับดูตัวอักษรคมชัดนะครับ นี่หน้าตาหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ดูจีวรนะครับมีคมมีความคมชัดลึกนะครับนี่จีวร พื้นเหรียญนะครับเรียบตึงนะครับ ไม่บวมนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังตัวอักษรนะครับชัดเจน ยันนะครับเป็นแท่งเลยนะครับคมๆพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ ตัวอักษรคมชัดนะครับ นี่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็มีเนื้อปิ้นนะครับมาตรฐานธรรมดา นี่ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างรุ่นนี้จะปั๊มละเอียดนิดนึง นี่ นี่กินตลอดเลยนะครับ นี่รอยฉีกขาดจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาด ฝั่งนี้นะครับนี่ปั๊มกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ก็เนื่องจากทันหลวงพ่อสงฆ์นะครับก็หลักร้อยต้นๆนะครับผม